ยอด
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เห็นยัง นี่ใกล้ๆนี่หลังหน้าสิงโตเห็นยัง
จริงค่ะเขาลงน้ำไปแล้วด้วยเขาเมื่อวานเขาก็แบก
หาพระอะไรแก
ตัวเล่าเอี้ยนะครับที่เข้ามาทางประตูนะครับองค์สีทอง นะครับ ตอนนี้องค์พระได้ทยอยเข้าสู่ภายใน รั้วรอบกองไฟในขณะนี้นะครับ และที่กำลังจะเข้าต่อมานะครับเจ้าแม่กวนอิมครับ
ดีที่พักก่อน
เจ้าแม่กวนอิมนั้นคานหางจะแคบนะครับจะสูงและจะประดับด้วยดอกไม้นะครับเยอะเลย นะครับ องค์พระก็จะวนรอบกองไฟ นะครับก็เป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล นะครับ ครับตอนนี้องค์พระหมอนะครับจะออกไปทำพิธีนะฮะองค์พระหมอออกไปนะครับขณะนี้โจซูกงนะครับจะทำพิธีเปิด นะฮะเปิดน้ำมนต์นะฮะตอนนี้ครับกล้องจับได้เลยนะครับกำลังทำพิธีเปิดน้ำมนต์ครับ นะครับ และในโอกาสนี้นะครับศรัทธาของมหาบุรุษชายฉกรรจ์ชาวปัตตานีศิษยานุศิษย์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนปรบมือดังๆให้กับเขาทุกคนครับ พลังกายพลังใจยิ่งใหญ่เหนืออื่นใด และพลังศรัทธาในองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวจะบังเกิดประทานพรให้ทุกคนนั้นนะครับประสบความสำเร็จ นะครับ คุณต้นนะวันนี้คุณต้นคณานุรักษ์นะก็กลับมา
มองไม่ออกแล้วใครเป็นใคร
นะครับ
นี่ ว้าว
เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวกำลังออกทางประตูนะครับตอนนี้ไปทำพิธีเช่นกัน นะคุณโจ นะครับแล้วก็คุณเอกนะครับอยู่คู่หน้า นะครับอยู่คู่หน้าและตามมาก็คือชัยเซ็งเอียนะครับองค์ที่ อยู่ใกล้ๆผมนะครับนี่คือชัยเซ็งเอียของสมาคมนะฮะมูลนิธิปัตตานีสงเคราะห์แปะกงครับเจ้าที่ นะครับ คุณแต้กุลครับคุณแต้กุล คุณแต้กุลองค์ที่เท่าไหร่1 2 3ครับ
รวยแล้ว รวยแล้ว
คุณแต้กุลนะฮะ แล้วก็นี่แปะกง
เข้าแล้วใช่ไหมหัวหน้าจะเข้าแล้ว
นะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้เตรียมแล้วนะครับ นะพระหมอกลับมานะครับเตรียมที่จะ
เล็กมันไปเอาน้ำมนต์ยังอ่ะ
นะตอนนี้ต้องเชื่อ
แล้วแล้ว
เอาแล้วใช่ไหม
ฟังนะครับ
แล้วลุงเมื่อกี้ตรงนั้นไง
ตอนนี้พี่ต่อนะครับทุกปีนะครับคุณต่อศักดิ์คณานุรักษ์นะฮะจะมาดูแลน้องๆพร้อมด้วยกับพี่ๆทุกคนนะครับถือว่าตอนนี้นะครับภาพประวัติศาสตร์แต่ก่อนที่ องค์พระจะลุยไฟนะครับผู้ที่อัญเชิญก้างปลาฉนากสัตว์ ก้างปลาฉนากสัตว์ครับเป็นปลาในตระกูลฉลามที่มีหลายประเภทด้วยกันนะครับ มีทั้งก้างปลาฉนากสัตว์แล้วก็กลักไม้หลักที่ทำหน้าที่ปักหลักในการก่อกองไฟ นะครับกักไม้หลักที่ทำหน้าที่ในการก่อกองไฟ
ยอดเลย
นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ เวียนก่อนนะครับ นะฮะพิธีกรรมของเรานั้นถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวัสดีพี่ต้อมนะฮะผู้ที่ให้ข้อมูลผมนะครับตั้งแต่แรกๆนะครับคุณสุทธิพันธ์ ธนานุรักษ์นะครับทายาทของคุณสุวิทย์ธนานุรักษ์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังวนเวียนก่อนนะเป็นประเพณีที่เรายึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนะครับก้างปลาฉนากสัตว์นะครับอายุหลายร้อยปี นะครับแล้วก็กลักไม้หลักนะฮะที่ใช้ในการปักหลัก นะครับ พลังกายพลังใจนะครับยิ่งใหญ่เหนืออื่นใดพลังศรัทธานะครับของเราที่มีต่อ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับองค์พระนั้นจะประทานพรคุ้มครองเรานะครับตอนนี้ไฟกำลังโชติช่วงขึ้นมานะครับถือว่าเป็นหน้าที่ของชายฉกรรจ์มหาบุรุษชาวหัวตลาดชาวปัตตานีศิษยานุศิษย์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว
นี่ห้ามผู้หญิงเข้าไปข้างในเลยใช่ไหมคะ
ในการทำหน้าที่จากรุ่นสู่รุ่น
ครับผม
นะครับเป็นการตกทอดของมรดกภารกิจ
เดี๋ยวพระหมอมาปักหลักก่อนนะ
มรดกในที่นี้นะครับ
พระหมอเข้ามาแล้ว
ไม่ใช่มรดกทางทรัพย์สินมรดกทางเงินทองแต่เป็นมรดกทางภารกิจที่ถือว่าสำคัญยิ่งใหญ่ครับหน้าที่ของน้องๆของทุกคนนั้นถือว่ายิ่งใหญ่ นะครับ พระหมอนั้นเป็นพระประธานนะครับ ตอนนี้ นะครับคุณตังนะ คุณตังนะครับแล้วก็คุณบาสนะครับ
ครับ
ลูกชายของพี่จุนนะครับแล้วก็ลูกชายของคุณศักดานะครับ จะอัญเชิญองค์โจซูกงครับพระหมอ
ไม่เข้าแล้วครับ
นะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว
ศรัทธา ของมหาบุรุษที่มีต่อองค์โจซูกงพระหมอครับ ตอนนี้ก้างปลาฉนากสัตว์นะครับผ่านพิธีลุยไฟไปแล้ว นะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับของพิธี สำหรับศิษยานุศิษย์ที่จะหามผลัดสองให้ไปรอด้านหลังนะครับรอด้านหลังนะครับไปรอด้านหลังครับขอเสียงปรบมือครับเจ้าซูกงองค์พระประธานครับเข้าไฟนิ่งนิ่งเย็นเย็นครับมโนราครับเข้านิ่งนิ่งเย็นเย็นครับ
มโนรามโนรามโนรา
มโนรานะครับ แล้วก็นายพรานครับนิ่งนิ่งเย็นเย็นครับปรบมือหน่อยครับ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวครับคุณพล
เออใช่ ข้างล่างยังไม่มีที
และ นะฮะ คุณโจนะครับหลานของพี่เอกมลเกียรติไพบูลย์ลูกของพี่เตี้ยครับ รุ่นต่อรุ่นนะครับเป็นมรดกภารกิจถ่ายทอดตกทอดกันมานะครับ
กลับโรงแรมเดี๋ยว
องค์แรกผ่านไปแล้วนะครับ
รอบเดียวเองเหรอนะ
โจซูกงนะครับพระหมอ
ตู้เล็กยืนอยู่นะ
นะครับตอนนี้พี่ๆก็คอยดูแลนะครับในส่วนของ นะฮะ ศรัทธาครับ ขอเสียงปรบมือเช่นกันครับเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวครับ แล้วก็ผู้เชิญล่มนะครับเป็นบริวารของเจ้าแม่นะครับ พระหมอองค์เล็กครับตอนนี้นะครับพระหมอองค์เล็ก
โอ้เขาเดินแบบสบายๆเลยอ่ะ
นะครับพระหมอนั้นได้ชื่อว่าเป็นองค์พระที่ ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับความสวยความงาม นะครับตอนนี้ก็จาก
กี่รอบฮะ
รอบเดียวคนละรอบ
ที่ท่านนั้น พระหมอองค์เล็กครับโจซูกง และตามด้วยนะครับเจ้าพ่อกวนอูคุณแต้กุลนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
องค์หลวงเอาของคุณธาดาธนานุรักษ์นะฮะ นะครับองค์ต่อไปครับที่จะทำพิธีลุยไฟครับเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวองค์เล็กครับ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวองค์เล็กครับ
ถ้าไฟไม่ลุกเขาไม่ให้ยังไงต้องเติมให้ลุก
ใช่ครับให้ลุก
ไฟนั้นจะต้อง
ต้องเติมให้
ได้ถูก
มีเปลว
จัดการขึ้นมานะครับให้เกิดเปลวไฟ นะครับความศักดิ์สิทธิ์ศรัทธานั้นก็จะเกิดขึ้น ศิษยานุศิษย์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวทุกคนในวันนี้นั้นถือว่าได้มารับใช้นะครับ เป็นภารกิจที่เป็นมรดกตกทอด ครับช่างภาพนะครับถ้านั่งได้ขออนุญาตนะให้ท่านนั่งหน่อยนะครับบางคนที่ดูอยู่ด้านข้างนะฮะช่างภาพขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้พี่ๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมไฟนะครับให้เกิดความสมบูรณ์ นะครับการ ซัดนะครับการปัดรังควาน นะครับก็ถือว่า เป็นพิธีกรรมนะครับของ เอาละครับตอนนี้ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวองค์เล็กครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ คุณแต้คุณนะครับองค์หลวงประสิทธิ์ต่อเลยนะครับคุณแต้คุณเจ้าพ่อกวนอู นะครับ ชัยเซ็งเอียครับเทพเจ้าโชคลาภบ้านรังนกครับ ครับอ๋อศาลเจ้านะครับไฉเสงเอียใส่ชิง ไฉเสงเอียนะครับองค์ศาลเจ้า นะครับไฉเสงเอียนั้นจะมี3องค์นะครับ องค์ที่กำลังจะเข้าสู่กองไฟนั้นนะครับเป็นไฉเสงเอียศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว นะครับ
ชุดเหลืองนี่คือกลุ่มศาลเจ้า
กรรมการครับ
กรรมการศาล
โน่ลุยอยู่คนเดียวเห็นยัง
ดูแล
นี้นะครับก็ถือว่าเป็น
หอ
การทำหน้าที่ เข้าสู่พิธี ที่เรานั้นได้สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และ ในขณะนี้ครับที่กำลังจะเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวเล่าเอี้ยนะฮะซึ่งเป็นองค์ที่ประดิษฐานที่โถงด้านหลังศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับตัวเล่าเอี้ย นะครับ กำลังที่จะเข้าสู่ พิธีลุยไฟอันศักดิ์สิทธิ์นะครับน้องๆครับขอให้ไปรอผัดนะพระด้านหลังเลยนะครับ ผัดพระด้านหลังนะครับผัดพันหามผัดปลากัน นะครับ เอาละครับตัวเล่าเอี้ยครับ ตัวเล่าเอี้ยนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับต่อไปนะครับ
โอ้ลงในไฟเต็มๆเลยอะวันนั้น
เจ้าแม่กวนอิม
ยอดแล้ว
แล้วก็ เจ้าแม่ทับทิมองค์เล็กนะครับมาโจโปเจ้าแม่ทับทิมมี2องค์นะฮะเจ้าแม่ทับทิมองค์เล็กครับ
สิงโตลุยด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โห
ผ่านพิธีลุยไฟไปแล้วนะครับ แล้วก็สิงโตศิษยานุศิษย์นะครับคุณแต้คุณครับ คุณแต้คุณ นะครับคุณแต้คุณนั้นจะมีหลายปาง นะครับ องค์ไม่ถือหนวดครับ จะเป็นองค์ไม่ถือหนวดนะฮะ กวนอูองค์ไม่ถือหนวด นะฮะองค์นี้นะครับที่ฝันเด่นจะหามนะในเที่ยวที่สอง นะครับคุณแต้คุณองค์ไม่ถือหนวด นะครับคุณแต้คุณพลังกายพลังใจศรัทธาและก็บารมีของเจ้าแม่จะปกปักรักษาศิษยานุศิษย์ทุกคน
เต็มหมดเลยตรงนี้ว่างเมื่อกี้
และผู้ที่ร่วมในพิธีในขณะนี้นะครับ องค์ไม่ถือหนวดครับคุณแต้คุณครับคุณแต้คุณ แล้วก็ต่อด้วยแปะกงครับ แปะกงเจ้าที่นะครับมโนรานั้นมาลุยอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ มโนรานะครับ กวนอูนะครับ กวนอู กวนอูสามพี่น้องนะฮะ องค์ถือหนวดครับเป็นองค์ถือหนวด นะครับเจ้าแม่กวนอิมครับสังเกตจาก ต้นไม้ ดอกไม้ที่ประดับนะครับ แล้วก็ต่อด้วยนะครับกวนอูเช่นกันนะครับ เทพเจ้ากวนอูนะครับคุณธรรมสัจจะนะครับถือว่าสำคัญ ครับกวนอูนะครับตอนนี้กำลังรอไฟนะครับสำหรับเทพเจ้ากวนอูนั้นจะชอบไฟมากๆนะครับถ้าหากว่าไฟไม่ลุกโชนหรือว่าโชติช่วงขึ้นมาจะไม่ยอมเข้าไฟนะครับเด็ดขาด นะครับกวนอูซึ่งมีหลายปากด้วยกันนะครับพี่ๆก็คอยดูแลนะครับคอยดูแลน้องๆนะครับเป็นกวนอูครับต่อไปนะฮะ แล้วก็ต่อจากกวนอูก็จะเป็นเจ้าแม่ทับทิม มาโจโปครับ ชาวเรือจะศรัทธาแล้วก็เคารพมากนะครับเรื่องการเดินทะเลครับมาโจโป เจ้าแม่ทับทิมครับเข้าไฟแล้วครับเจ้าแม่ทับทิม นะครับ